เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของ Kyle Walker นะครับกองหลังเซนเตอร์แบ็กที่เร็วที่สุดณตอนนี้ในเกมนะครับผมอ่ะเป็นสไตล์ Destroyer นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมก็คือร่างนี้นั่นเองนะครับร่างนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าใครไม่มีหลังสปีดเนี่ยแนะนำให้เปิดเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้เป็นนักเตะกองหลังนะครับที่เล่นแบ็กนะครับผมตำแหน่งหลักๆของเขาก็คือแบ็กขวาเนาะนะครับแต่ว่าสามารถเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้นะครับผมในส่วนของ Kyle Walker นะครับอ่าก็ร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างที่ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมสามารถที่จะ เล่นทั้งแบ็กแล้วก็เซนเตอร์แบ็กได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้อ่าอันนี้ชุดนี้เอามาในแผนหลังสามเนี่ยผมแล้วก็จับ Kyle Walker เนี่ยเล่นอ่าแบ็กเซนเตอร์นะครับฝั่งขวานะนะครับ อ่าในส่วนของการเล่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัวที่มีสปีดความเร็วแล้วก็ไว้รอบีบคู่แข่งนั่นเองนะครับอ่าจังหวะนี้บีบได้แล้วนะครับผม เป็นตัวที่คอยดักบอลนะครับผมจากจังหวะต่างๆอ่ามาดูที่จังหวะนี้ครับอ่าบีบเข้ามาครับโอ้โห กดกระแทกไปหนึ่งครั้งเนี่ยผม Kyle Walker เนี่ยแย่งบอลมาไล่เลยนะครับผมจังหวะนี้ ก็ เป็นตัวที่มีความเร็วครับแล้วก็โยนบอลแม่นๆด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้จบครึ่งแรกไปครับในนัดแรกครับอ่านี่คิดน่าเล่นให้ดูสองแมตช์ละกันครับมาดูสปีดความเร็วครับจังหวะนี้ Kyle Walker บีบบีบทันไหมมูเซล่าก็เร็วจัดครับจ้างล่างนี้แล้วก็บีบช่วยเพื่อนไปได้ครับจังหวะนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวมาใหม่ครับจังหวะนี้ Kyle Walker ครับมาแต่ไหนครับข้างหลังครับแซะจากด้านข้างเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ตัดได้ครับ อ่าเป็นตัวที่มีสปีดความเร็วเนี่ยผมใช้สปีดความเร็วของเขาให้เป็นประโยชน์ครับนี่ครับมาดักแล้วครับ Kyle Walker เป็นตัวที่ดักบอลโคตรดีนะทุกคนแม้ว่าจะเป็น destroyer ก็ตามนะครับแต่ว่าการเข้าบอลของเขาเนี่ยไม่ได้เข้ามั่วเข้าพวดนะครับมาจังหวะนี้ครับ Kyle Walker โอ้โหจังหวะนี้ตามไม่ทันจริงๆครับมูเซล่าผิวเหลือเกินครับ มาใหม่ครับจังหวะนี้โรนัลดินโญ่เปิดยาวๆออกมาให้มาราโดน่าแทงต่อยาวๆดู Kyle Walker ครับมาแต่ไหนก็ไม่รู้ครับวิ่งทันเฉยเลยครับ ฉีกหน้าเชฟเชนโก้ไปเลยครับแล้วก็เข้าสกัดช่วยเพื่อนครับจังหวะนี้ก็ช่วยกันเคลียร์ได้แบบสบายๆครับ ถ้าไม่มีกองหลังแบบเร็วๆเนี่ยคือหลุดแน่ๆครับเชฟเชนโก้จังหวะเมื่อสักครู่ครับนี่จังหวะลูกโหม่งนะครับผมการขึ้นโหม่งชิงตำแหน่งชิงจังหวะเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับแล้ววอลเกอร์ครับนี่ครับ จังหวะนี้ได้ฟาวล์ด้วยนะครับเข้ามากระแทกจากด้านหลังครับ อ่ามาที่จังหวะนี้อาราโคคืนนะครับถ้าเพื่อนๆมีร่างนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้แบบเป็นแบ็กก็ได้นะครับผมถ้าแบบแบ็กเราไม่ฟิตก็อาจจะปรับเขาไปเล่นในส่วนของเซนเตอร์แบ็กได้นะครับแต่หลักๆเนี่ยน่าจะเล่นแบ็ก โหดนะครับผมสำหรับร่างนี้อ่าลองปรับเปลี่ยนดูนะครับอ่าอยากแนะนำว่าให้เพื่อนๆมีกองหลังเร็วๆสักหนึ่งตัวในทีมผมแพ็คนี้เปิดเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับถ้าได้ Kyle Walker นะ นะครับแนะนำว่าให้เปิดไว้เลยนะครับเพราะว่า Walker เนี่ยไม่ได้แบบ มีมาบ่อยๆนะครับจะมีก็มีมาแบบ อ่าแพ็คที่เป็นแพ็คการ์ดไฮไลท์นี่ผมอ่ามันก็ยากที่จะเปิดได้นะครับผมในร้อยหนึ่งห้าสิบอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับผมแต่ว่าถ้าแพ็คแบบนี้เราก็มีลุ้นนะครับในสิบเอ็ดตัวก็มีโอกาสที่จะได้ Kyle Walker นะครับในประมาณสี่ร้อยทองรวมกับเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดฟรีได้ก็ถือว่าไม่ต้องใช้ทองเปิดนะครับแต่ว่านี้ channel เนี่ยใช้ทองเปิดหนึ่งร้อยทองนะครับผมก็ได้มานะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมตอนนี้ channel เนี่ยมีมีหลังสามเนี่ยก็เป็นตัวที่มี speed ทั้งสามตัวเท่ากันนะครับก็คืออ่าเก้าสิบแปดทั้งสามตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Kyle Walker นะครับอ่าแล้วก็ฟันเดอร์เฟนนะครับผมแล้วก็ราโคนั่นเองนะครับเป็นหลังที่คอยปรับเปลี่ยนกันอ่าเวลาลง rank นั่นเองนะครับผมก็เป็นสามตัวที่อ่าเร็วจัดแล้วก็คุมกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนะครับผมอ่า แนะนำว่า Kyle Walker ร่างนี้ควรเปิดนะครับผมโคตรควรเปิดเลยนะครับผมลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าใช้แล้วเนี่ยน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับผมเป็นหลังที่ speed เร็วกว่าพวก epic หรือว่า big time อีกนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนในส่วนของรีวิว Kyle Walker ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม